สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MaMa Channel กันนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นอะไรอยู่ในกอไผ่ที่ว่ามีการนำเสนอจุดที่น่าสนใจอีกจุด หลังจากพ่อแบมไปเข้าเครื่องจับเท็จมาแล้ว คือกอไผ่ตรงเนี้ยหลายๆคนอาจจะคิดว่ามาพูดอะไรกันตอนนี้ หลักฐานมันก็ไม่เหลือให้เก็บแล้วสิ นั่นก็คือความคิดของคนที่เสพข่าวผ่านสื่ออย่างเราๆท่านๆเนาะแต่จริงๆแล้วการสืบสวนสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่เนี่ยหลังจากสอบปากคำหลายๆปากเนี่ยตำรวจเขามาตรวจสอบแล้วก็ อาจจะเก็บหลักฐานอะไรไปบางอย่างตั้งแต่แรกแล้ว เพียงแต่ว่า สื่อไม่ทราบ หรือ สื่อไม่ได้ออกให้เรารู้ เพราะว่าอาจจะเกรงว่าพยานอาจจะเป็นอันตรายได้ ทีเนี้ยจุดน่าสนใจของกอไผ่จุดเนี้ย มันเป็นจุดที่ไม่ไกลจากบ้านแม่น้องชมพู่ก็คือจากที่อมรินทร์ทีวีได้เสนอข่าวไปก็ ประมาณ 200 เมตรเนาะจากบ้านแม่น้องชมพู่แล้วก็ระหว่างทาง จากจุดบ้านน้องชมพู่มายังกอไผ่เนี่ย ก็คือก่อนหน้านี้ ยายจำลองอ่ะเขาได้ไป เจอคือตรงนั้นน่ะมันจะเป็นป่ามันสำปะหลังของยายจำลองหรือของใครนี่แหละ ประมาณว่าไปเจอรอยเท้าของน้องอยู่ตรงนั้นก่อนที่จะมาถึงกอไผ่แล้วก็หลังบ้านของพ่อแบมเนี่ยก็ห่างจากจุดกอไผ่เนี่ย200 เมตรเหมือนกันส่วนทางด้านบ้านลุงพลก็ห่างประมาณ210 เมตรก็คือ ทำไมถึงว่ากลับมาพูดถึง จุดกอไผ่อีกครั้งก็คือ ตามร่างน้องอ่ะ ที่เราเดาๆกันว่า มันอาจจะเป็นหญ้าขูดหญ้าข่วนหญ้าบาดหรือเปล่าตามแผ่นหลังตามรอยเท้าตามขาอย่างเงี้ย ก็ก่อนหน้านี้ก็หลายๆคนก็เดาอะนะว่ามันเป็นเหมือน เศษหญ้าหรือว่าหญ้าคาบาด ซึ่งหลายๆคนก็ไปพุ่งเป้า อาจจะเอาเด็กใส่กระสอบ แล้วมันมีคนหรือสองคนเนี่ยไปตัดหญ้าซึ่งเขาตัดหญ้าทั้งหมด4กระสอบจำได้ไหมคือเราไม่ได้ใส่ร้ายใส่ความใครนะคะเพียงแต่ว่ามันก็เป็นจุดที่น่าสนใจว่ามันเป็นรอยอะไรที่ตามร่างกายน้องอะเนาะแต่ทีเนี้ย เราก็ยังยืนยันอะไรไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่ใช่ตำรวจเพียงแต่ว่าเราก็ วิเคราะห์ไปตามสถานการณ์และสื่อที่นำเสนอเนาะทีนี้เรากลับมาที่จุดกอไผ่กันบ้างอย่างที่นักข่าวของอมรินทร์น้องนัทอะเนาะเขาก็เข้าไปนั่งข้างในอ่ะซึ่งความกว้างของมันก็คือ3เมตรแต่ถามว่า มันก็กว้างนะจากทางเข้าที่เดินเข้าไปแล้วก็ความสูงก็1เมตรสามารถที่จะแอบที่จะหลบได้ซึ่งชาวบ้านเขาก็ยืนยันแล้วว่ามันถ้ามีคนเข้าไปอยู่เข้าไปแอบเนี่ยมันก็ไม่เห็นจริงๆนะแล้วอย่างมันก็ไกลจากบ้านคนนะต้อง200 เมตรแล้วก็จุดที่น่าสนใจก็คือถ้าสมมุติว่าอันนี้สมมุติขึ้นมานะคะว่า ถ้าสมมติน้องถูกอุ้มไปหรือว่าตอนแรกน้องอาจจะเดินตามไป แต่บางคนก็ นานแล้วแหละมีคนบอกว่าน้องอาจจะโดนโปะยาสลบหรือเปล่าอะไรเงี้ยประมาณว่าพอเดินตามไปหน่อยนึงก็โปะยาสลบแล้วก็อุ้มอันนี้ก็คือการคาดเดานะคะแล้วก็กลัวว่าคนจะเห็นก็เลยเอาไปแอบตรงนั้นก่อนแต่ว่าแอดคิดว่าถ้าไปแอบตรงนั้นก่อนเนี่ย น้องก็ยังไม่เสียชีวิตถูกไหมเพราะว่าตามจุดที่ว่าพบ ตามรูบนร่างกายของน้องอ่ะบางคนก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นหนามไผ่หรือเปล่าที่แทงเข้าไปแต่ถ้าสมมติว่าน้องยังไม่เสียชีวิตเนี่ยหนามไผ่ที่มันแทงเข้าไปทะลุเนี่ยมันก็จะต้องมีเลือดน้องออกมาถูกไหม แต่ว่าจากสภาพ ร่างน้องที่เจอบนภูเขาอ่ะมันเป็นแค่รูที่บุ๋มเข้าไปโดยที่มันไม่มีคราบเลือดหรืออาจจะโดนล้างไปแล้วก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้ถูกไหมแต่ว่ารูนั้นอ่ะมันก็เป็นรูเล็กๆแต่ว่าลึกที่ว่าเขาตรวจ จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์อ่ะก็ลึกต้อง5 เซนอันนั้นมันก็ถือว่าลึกเหมือนกันนะก็ไม่รู้ว่ามันเป็น รอยอะไรกันแน่ว่ามันกดทับตอนที่น้องเสียชีวิตแล้วหรือว่าหลังจากน้องเสียชีวิตไป หรือว่าก่อนแล้วก็ถูกล้างอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเพราะว่า อย่างที่เราคาดการมาตั้งแต่แรกว่า ร่างน้องถูกเผาไปเร็วเกินไป อันนี้เราก็เลยไม่รู้ว่า ไม่สามารถตรวจสอบได้ต่อเพราะว่า มันยังใหม่แล้วก็ เผาเร็วอ่ะ ซึ่งตอนแรกเราก็คิดว่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะที่ว่า เป็นคนกระทำแต่พอมาพักหลังเนี่ยรู้สึกว่าจะพุ่งเป้าไปที่ฝั่งลุงถูกไหมหลายๆคนก็คิดว่าเอ้ยมันจะเป็นลุงหรือเปล่าบางคนเขาก็คิดมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเอ้ยมันต้องเป็นลุงแน่เลยเพราะว่าลุงชอบเล่นของลุงอาจจะนั่นนี่นี่นั่นแต่ก็มันก็เป็นการคาดเดาของหลายๆฝ่ายเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นของฝั่งไหนแต่อย่างที่แอดบอกว่า จากที่วิเคราะห์ข่าวมาตั้งแต่แรกเนี่ย เนาะก็ฝั่งที่น่าสงสัยที่สุดก็ไม่ใช่ฝั่งลุง นะเอาเป็นว่าพูดแค่นี้ก็น่าจะเข้าใจพอจะเดากันได้เนาะคือหลายๆอย่างอ่ะเมื่อก่อนอ่ะฝั่งอีกฝั่งนึงอ่ะฝั่งของครอบครัวน้องอ่ะ เขามีพิรุธเยอะมากกว่าฝั่งลุงแต่บางคนน่ะ ก็บอกว่าเอ้ยฝั่งลุงอ่ะมีพิรุธมากกว่านะนั่นนี่นี่นั่นพูดก็ไม่ตรงกันสัก ไม่ตรงกันสักครั้งพูด5ครั้งก็ไม่เหมือนกันสักครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็ต้องรอดูผล จากตำรวจอย่างเดียวเพราะว่า เราก็จริงๆแล้วเราก็เป็นคนที่เสพข่าวอย่างเดียวเนาะก็อย่าไปโจมตีใครให้มากนักเหมือนเมื่อก่อนก็โอ้โหเฮทโลไปโจมตีฝั่งแม่โดยที่แบบ มันก็น่าโจมตีเพราะว่าเขาก็ให้การไม่ตรงกันสักครั้งแล้วในเรื่องของคำสาบานอย่างเงี้ยก็มีคำพูดนะว่า ให้แม่ไปสาบานร้อยวัดถ้าไม่มีหลักฐานก็จับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้สังคมได้สงสัยว่าเอ้ยทำไมพูดมาแบบนี้และอีกอย่างหนึ่งก็ บางคลิปก็บอกว่า เราก็ไม่ได้อยากให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นไปแล้วเราก็ต้องเหมือนกับดำเนินหน้าต่อไปใช้ชีวิตต่อไปตามปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนด้านลุงเนี่ย คือมีคนกลุ่มหนึ่งตั้งข้อสังเกตว่าตั้งแต่แรกแล้วว่า ใครนะที่ว่าเห็น ถ้าณตอนนี้นะก็คือ ป้าส้มโอเนาะที่ว่าเคยบอกไว้ว่าเคยให้ปากคำกับตำรวจไปแล้วด้วยว่าเห็นลุงเดินลงมาจากเขาท่าทางหน้าตาตื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่พูดคุยกับใครขนาดแกตะโกนทักแล้วก็ไม่พูดคุยกับใครแล้วก็มีประเด็นที่ว่ามีคนบางคนขึ้นไปซ่อมประปาตอนกลางคืนน้ำไม่ไหลอะไรเงี้ยก็คือ อันเนี้ยมันก็หลายๆอย่างอ่ะเพราะเราจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่า ใครพูดโกหกใครพูดความจริงมันก็เลยต้องมีการเข้าเครื่องจับเท็จอ่ะเนาะอันนี้เราก็พักไว้ก่อนในกรณีกอไผ่เพราะว่า ความน่าจะเป็นไปได้ว่าจะเอาเด็กไปไว้ตรงนั้นน่ะ สำหรับแอดนะ อาจจะเอาไปแค่พัก อาจจะนะเอาไปแค่พักเหนื่อยแล้วก็พอมองแล้วลู่ทางนั่นนี่นี่นั่นถึงจะ ย้ายจุดไปไว้ที่จุดอื่น แล้วจากนั้นอันนี้ก็คิดตามแล้วกัน แล้วจากนั้นก็อาจจะ มีการ เคลื่อนย้ายอีกหลังจากที่น้องเสียชีวิตแล้ว ขึ้นไปไว้บนภูเขา อันนี้แอดก็เดาเนาะ โอเคต่อไปประเด็นอีกประเด็นก็คือเพื่อนจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้ตำรวจ ได้เอาเบ็ดตกปลาขึ้นเขาซึ่งไม่ให้ผู้สื่อข่าวตามจำได้ไหมตอนแรกแอดเห็นข่าวแอดก็ตกใจว่าเอ้ยบนภูเขามันมีน้ำให้ตกปลาด้วยหรออะไรเงี้ยทำไมต้องเอาเบ็ดและลอกขึ้นไปอะไรเงี้ย ก็ จากที่อ่านมาตลอดระยะเวลาเนี้ย บางคนเขาก็พูดว่ามันมีร่องน้ำข้างบนนะมันมีภูเขานะคือบนภูเขาอ่ะมันก็มีแอ่งมีหินมีร่องน้ำตำรวจอาจจะเอาขึ้นไป จกเขาเรียกว่าจกปลาไหลเหรอ ใช่ไหมหรือไปตกปลาหรือไปแหย่ไข่มดแดงอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็พูดกันตลกตลกไปเนาะแต่ว่า จริงๆแล้วอ่ะ บางคนเขาก็พูดว่า ตำรวจเอาเบ็ดตกปลาขึ้นไปเกี่ยวอะไรบางอย่างที่ว่ามันอยู่ในซอกหินซึ่งมันไม่สามารถเอาไม้หรือเอาอะไรเขี่ยลงไป เขาก็เลยใช้เบ็ดหย่อนลงไปในร่อง เพื่อนำวัตถุพยานบางอย่างขึ้นมาซึ่งตรงเนี้ยบางกระแสก็บอกว่าได้เสื้อใครบางคน ประมาณว่าอาจจะเป็นชิ้นผ้าเศษชิ้นผ้า ที่พอดึงขึ้นมาแล้วอ่ะมันกลับมีเส้นผมหรือเส้นขนของอะไรบางอย่างไม่ได้ยืนยันว่าเป็นของคนหรือเป็นของสัตว์มันติดอยู่ด้วยอันนั้นก็คือมันก็ต้องเอาไปพิสูจน์ตามนิติวิทยาศาสตร์นะว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับคดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย ฟังมาถึงตรงนี้เราก็ตื่นเต้นกันนะเนอะว่าเฮ้ยมันเป็นของใครทำไมไปอยู่ตรงนั้นแล้วทำไมไปอยู่บนภูเขาอะไรเงี้ยซึ่งทุกอย่างอ่ะมันสามารถแบบ จับมาเป็นประเด็นได้หมดเพราะว่าเราก็ไม่รู้เนอะเพราะหลักฐานในสถานที่เกิดเหตุอ่ะจุดเกิดเหตุอ่ะมัน เขาเรียกว่ามันถูกจัดฉากให้เก็บหลักฐานได้น้อยมากตำรวจเขาก็ต้องทำงานอย่างหนักแล้วก็ทำทุกวันอย่างที่เขาพูด ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ว่าเขาเนอะว่าเอ้ยทำไมไม่ทำอะไรเลยเงียบเขาทำทุกวันค่ะแต่ว่าเขาไม่สามารถบอกเราได้แค่นั้นเอง ก็คือ เราก็เป็นกำลังใจให้ตำรวจอะเนาะก็คงจะใกล้แล้วล่ะใกล้มากแล้วแหละเพราะว่าทุกอย่างมันก็ ลัดเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วเนาะพวกเราก็ลุ้นกันตัวโก่งเลยว่ามันจะไปตกอยู่ที่ใครแล้วก็ถ้าตกอยู่ที่คนคนนั้นแล้วเนี่ย แล้วเขาจะดิ้นยังไงแล้วเขาเรียกว่าจะพิสูจน์ตัวเองยังไงว่าเขาบริสุทธิ์จริงเนาะอันนี้เราก็ต้องรอแต่ก็คงไม่น่าจะนานเพราะว่า แน่แล้วอะคิดว่าแน่เลยนะว่า15 กุมภาพันธ์เนี้ยไม่เกินนี้นะ หมายจับจะออกหรือบางกระแสก็บอกว่า ไม่เกินสิ้นเดือนกุมภาแน่นอนอ่ะอันเนี้ยเราก็15 กุมภาหรือว่าสิ้นเดือนกุมภาแต่น่าจะมีข่าวดีในเดือนกุมภาเนี้ยแน่นอนเราก็อดใจกันเนาะ ก็เรารอกันมาเกือบจะ9 เดือนแล้วว่า8 เดือนกว่าแล้วเนาะเราก็ รออีกนิดนึงแล้วกันนะใจเย็นๆเพราะว่าบางคดีก็เป็น10 ปีกว่าจะจับคนร้ายได้เนาะโอเคเราก็ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากเลยเรื่องเงินบริจาคสร้างพื้นศาลาวัดภูหลวงเนาะตอนนี้ก็ แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วส่วน ประเด็นที่ว่าลุงพลไม่จ่ายค่าแรงให้คนงานซึ่งว่าคนงานไม่เอาบางส่วนก็อยากจะถวายให้กับพระอาจารย์สมบัติทีนี้เมื่อคืนก่อน ลุงพลก็ได้เรียกผู้ใหญ่บ้านก็คือมีภรรยาของผู้ใหญ่บ้านมาแทนเพราะว่าที่แจ้งไว้ก็บอกว่าผู้ใหญ่บ้านติดธุระอะไรอย่างนั้นอย่างนี้โอเคไม่เป็นไรอันนั้นก็แล้วแต่เขาแต่ว่าภรรยาเขาก็มาทีนี้ตอนแรกบอกว่าจะให้ ลุงพลเนี่ยไปถามพระอาจารย์สมบัติว่า จะเอาเงินมาให้ พระอาจารย์นะพระอาจารย์ก็บอกว่าไม่เพราะว่าเอาไปให้ชาวบ้านที่เขามาทำงานดีกว่าส่วนชาวบ้านจะเอามาถวายก็ให้ชาวบ้านคนคนนั้นเอามาถวายเองอาตมาไม่ ขอรับรู้ตรงนี้ก็คือไปเคลียร์กันเอาเองว่างั้นเถอะทีนี้ลุงพลก็เลยเรียกเมีย ภรรยาผู้ใหญ่บ้าน มารับทราบแล้วก็มีการถ่ายคลิปวิดีโอนะของตามช่อง YouTube ต่างๆที่ว่ารายล้อมลุงพลอยู่ว่าให้เป็นพยานนะนี่ก็คือให้แล้วนะค่าแรงที่ว่าค้างไว้ 30,000 กว่าบาท คือบางส่วนก็มารับเงินไปแล้ว 5,900 ประมาณนี้แล้วก็ส่วนที่เหลือก็ 21,000 กว่าๆอะไรเงี้ยคนที่ไม่อยากรับก็ให้ ภรรยาผู้ใหญ่บ้านไปชี้แจงแล้วกันว่าของคนนี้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 นะใครอยากรับก็รับไปใครไม่อยากรับก็เอาไปถวายพระอาจารย์สมบัติกันเอาเองก็ตามนั้นก็คือลุงเคลียร์ตรงนี้แล้วค่าแรงของชาวบ้านนะส่วนเงินที่เหลือไม่ว่าจะกี่แสนก็แล้วแต่ ทางพระอาจารย์สมบัติก็ยืนยันหนักแน่นแล้วว่าไม่ขอรับเงินจากลุงอีกแล้วจะเหลือกี่แสนก็ไม่เอาจะเหลือกี่ล้านก็ไม่เอาเพราะไม่อยากเกี่ยวข้องกับเงินก้อนนั้นอีกต่อไป เพราะเงินมันร้อนคือ คำว่าเงินมันร้อนเนี่ยก็คือที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มมีการ ก่อสร้าง ไม่ว่าจะขุดดินไม่ว่าจะเทพื้นหรือว่าวางเหล็กหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันวุ่นวายมาตลอด รวมทั้งก็โดนกระแสดราม่าอย่างที่เรารู้กันนะว่า มียูทูบเบอร์มาด่าพระอาจารย์แล้วก็เอาคลิปไปลงว่าพระอาจารย์อยากได้เงินนั่นนี่คือท่านพระอาจารย์ไม่อยากวุ่นวายแล้วไงท่านก็เลยบอกว่า ไม่เอา ถ้าเงินที่เหลือจะกี่บาทก็แล้วแต่ ลุงพลจะเอาไปทำประโยชน์ให้กับวัดอื่นก็แล้วแต่ลุงพลเลยแต่ว่าทางด้านพระอาจารย์เนี่ยไม่เอาแล้วส่วนอะไรที่มันยังไม่เสร็จก็คือณตอนนี้อาจจะประมาณ 99% เหลืออีกแค่นิดๆหน่อยๆก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวคนที่มีจิตศรัทธาจะมา สร้างให้มันเสร็จ อันนี้ก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นศาลาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ว่ามันเหลืออีก 1% หรือ 5% อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนอื่นเขาก็อาจจะมาช่วยทีหลังแต่ว่าเรื่องลุงพลเนี่ยก็พื้นศาลาเสร็จก็คือขอให้เก็บของไปไม่เอาไม่อยากยุ่งแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ท่านก็ยังฝากคติธรรมให้กับทุกคนว่าความโลภมักจะทำให้คนเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นใครในโลกนี้ก็แล้วแต่ทุกวันนี้ที่โลกมันวุ่นวายก็เพราะคนไม่รู้จักพอไม่รู้จักประมาณมีแล้วก็อยากมีอีกประมาณนี้ก็คือไม่ได้เจาะจงที่จะว่าใครก็คือเป็นคติธรรมที่ให้คนได้คิดว่าโอเคเรามีทุกวันนี้ก็เพราะใครเรา จุดเริ่มต้นของเรามายังไงก็อยากให้ทุกคนอย่าลืมตัว ทำดี ก็คือ ก็ดีแล้วแต่ว่าถ้าทำไม่ดีมันก็เป็นเรื่องปกติที่ว่าจะต้องมีคน ติฉินนินทานั้นก็เป็นเรื่องของทางโลกไปท่านก็ฝากไว้แค่นี้ส่วนป้าถอนก็ได้นำเงินจาก FC ที่ร่วมทำบุญมาจากสายป้าถอนนะเนาะมาถวายพระอาจารย์สมบัติก็เป็นเงินประมาณ 5,000 กว่าบาทเนาะก็พร้อมทั้งขอบคุณลุงพลไปด้วยที่ ได้มาทำพื้นศาลาให้กับวัดภูหลวง จนแล้วเสร็จนะ ประเด็นของป้าถอนก็คือ ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าถ้าสมมุติว่าจะให้ป้าถอนและลุงม็อกไปเป็นพยานให้กับลุงพลว่าได้อยู่ด้วยกันจริงวันที่ 11 ไปไหนด้วยกันจริงเนี่ยป้าถอนกับลุงม็อกก็ยังยินดีที่จะไปเป็นพยานให้ แต่เรื่องส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยป้าถอนก็บอกว่าขอถอยแล้วไม่ขอไปข้องเกี่ยว ไม่ขอไปยุ่งเกี่ยวดีกว่า เพราะว่าไม่อยากให้มันวุ่นวายมากไปกว่านี้ เพราะว่าณตอนนี้ก็FC บางส่วนก็เข้าใจแล้วเข้าใจว่าโอเคป้าถอนเป็นยังไงทำอะไรอยู่นะตอนนี้อะไรเงี้ยซึ่งถ้าสมมติว่าเข้าไปวุ่นวายหรือว่าเข้าไปหาลุงพลอีกในฐานะเพื่อนอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะไปมีประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกว่าเอ้ยทำไมนั่นนี่นี่นั่นป้าถอนก็เลยบอกว่าขออยู่อย่างนี้ดีกว่าอยู่ใครอยู่มันถ้ามีอะไรที่พอจะช่วยได้ก็ช่วยแต่ว่าถ้าจะไปสุงสิงเหมือนเดิมหรือไปไหนมาไหนด้วยกันเหมือนเดิมเนี่ยก็คงจะไม่แล้วขอหยุดณตรงนี้ดีกว่าแต่เรื่องพยานก็ยังยืนยันว่าจะไปเป็นพยานให้ลุงพลต่อเนาะอันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งประเด็นเกี่ยวกับป้าถอนนะส่วนด้านลุงพลเมื่อวานหรือเมื่อวันซืนเนี่ยมีหนังสือเรียกตัวให้เข้าไปเขาเรียกว่าเข้าไปชี้แจงเนาะเข้าไปชี้แจงในกรณีไม้มะค่าก็ให้ไปในวันจันทร์หน้าก็คือพรุ่งนี้วันจันทร์พรุ่งนี้ไม่ใช่วันจันทร์หน้าเวลา 9 นาฬิกาก็ให้ไปชี้แจงประเด็นว่าได้ไม้มะค่ามายังไงนั่นนี่นี่นั่นนะแล้วก็วันจันทร์ก็คือพรุ่งนี้เนี่ยทนายตั้มก็จะไปพบลุงพลด้วยแต่ว่าก็จะไปลงที่สนามบินสกลนครแล้วก็อาจจะพักในตัวสกลนครก่อนส่วนจะพูดคุยกันตอนไหนหรือเวลาไหนแล้วก็รอติดตามกันนะว่าเขาจะยังไงกันเนาะนะตอนนี้คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนจะมีประเด็นอะไรโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวแอดก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วก็มาคุยกันเนาะคุยได้นะคะบางทีถ้าสมมุติว่าข้องใจอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้ถ้าแอดว่างเดี๋ยวแอดก็จะมาอ่านเนาะบางทีแอดก็ต้องไปข้างนอกไปทำธุระส่วนตัวอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลามานั่งอ่านคอมเมนต์ก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะไม่ต้องน้อยใจนะถ้าบางคนบอกว่าให้กำลังใจแอดมึงไม่เคยมากดไลค์กูเลยนะมึงไม่เคยมาตอบคอมเมนต์ขอประทานโทษนะคะก็คือบางทีแบบมันหลายๆคลิปแล้วคอมเมนต์มันเยอะอะแอดก็แบบว่ายังไม่ได้อ่านอะไรเงี้ยแค่มานั่งทำคลิปแล้วก็ตัดต่อก็บางทีมันก็เหนื่อยเนาะเพราะว่าก็ทำงานด้วยอะไรเงี้ยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเป็นกำลังใจให้กันเนาะจนกว่าคดีจะสิ้นสุดลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย